เมืองกาไว Ep หนึ่ง กินปูแต่ไม่ดูเหยี่ยว ดิ่งไปเลยค่ะ ชุมชนตลาดเก่าริมน้ำจันทบูรตึกรามบ้านช่องนี้คือยังสวยงามอยู่เนาะ แถมมีร้านอาหารของกินอร่อยๆเพียบ คาเฟ่นี่ไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอน มาเริ่มกันที่ร้านก๋วยจั๊บป้าไหมก่อนเลยค่ะ อยู่ข้างๆศาลตัวเล่าเอียะเจ้าแม่กวนอิม เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งปิดประมาณบ่ายสาม เมนูที่ต้องกินก็แน่นอนว่าเป็นก๋วยจั๊บ เพราะว่าชอบ แล้วมันดูน่ากิน เธอดูสมุนไพรเขาสาดลงไปขนาดนั้นนะ กลิ่นน้ำซุปคือมันหอมขึ้นมาเลยอะแล้วเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย ปาเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมาลองกิน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมอ่ะ
うん、美味しい、めっちゃ。
อืม
เดินมาอีกนิดนึงค่ะจะเจอร้านทองม้วนสด ไปชิมมาแล้วอร่อย เพราะว่ามันไม่หวานมาก หวานกำลังดี ยิ่งได้กินตอนที่มันอุ่นๆที่เขาเพิ่งเอาออกจากเตานะ โอ้โห ฟิน นี่มันสวรรค์ของนักกินอย่างเราเลยนี่นะ สองข้างทางคือมีร้านอาหารตลอด แต่ระวังรถนิดนึงนะคะ เพราะว่าต่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่เขาไม่ได้ปิดถนน รถก็สามารถสัญจรได้ตามปกตินะ
本当のえเมนูที่แท้ทรู
และอีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดสำหรับแฟนขนมเทียน บ้านขนมเทียนแก้วลุงจุ่นค่ะ
มีไส้เค็มไหมคะ ขายสามสิบบาทโอ้ยอันนี้จุ่มจุ่มจิ๋มตะมุตะมิอุ้ยดูน่ากินนะ กินแล้วนะ เออ มอมอ่ะอร่อย
ไส้หอมกลิ่นพริกไทยแล้วก็กลมกล่อมมาก ใครเป็นห่วงว่าจะไม่มีที่พักอ้างแรมไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สองข้างทางโรงแรมโฮสเทลมี
เอ้ยทำไรอ่ะ
大人にな、大人になったら絶対超える。
ทำไร โอ้ไม่เห่าด้วย อะไรอะไรバイクめっちゃ可愛いよ。
ていうか、奥のコーヒー屋さん。
คาเฟ่รอแป๊บหนึ่งนะลูก โอ้โห เพิ่งกินกาแฟมา เดี๋ยวขอดูวิวสวยๆหน่อยนะ หันไปเจอนี่ค่ะ ท่าแม่ผ่อง เดินเข้าไปดู หูวิว เหมือนอยู่ยุโรปนะรูปนี้ เดินไปอีกนิดหน่อยค่ะ ถ่ายรูปเพลินๆ จะถึงโรงเจเทียงเช็งตึ๊ง
ขอบคุณค่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะ
ใครชอบของเก่าแวะมาเลยค่ะ โรงเจที่นี่ นึกว่าไปเที่ยวสิงคโปร์มาเลอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อยๆ ถ้วยชามกะละมังไหเขาจัดเรียงไว้แบบสวยงามนะ รักษาอย่างดีอ่ะ นี่มีเตารีดเก่าให้ดูด้วย แต่ฉันขำอันนี้ที่สุด พี่ฮาบอกปิ่นโตนี้แบ่งเพื่อนกินได้ทั้งห้องเลยแม่
プラチブのお弁当だって。
ถ่ายรูปสวยบอกเลยเพราะว่าแสงมันดี แสงลงพอดีสวยเป๊ะ ได้รูปสวยๆแล้วนะคะ ได้อิ่มท้องด้วยเพราะว่าที่โรงเจเนี้ยฟองเต้าหู้ทอดโคตรอร่อย ฟังรู้เรื่องไหมคะ กระซิบทำไมเนี่ย เออ นั่นดิ ฟองเต้าหู้ทอดโคตรอร่อย แล้วมันมีหลายรสด้วย มีให้ชิมด้วยค่ะ นี่คอหอสอตอ ชอบรสใบมะกรูดค่ะ กินหมดก็สั่งใหม่ได้นะคะ